ย้อนอดีตหลวงปู่จันทร์ศรี อัญเชิญพระแก้วมรกต จากจังหวัดเพชรบูรณ์กลับกรุงเทพ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เก็บเป็นข้อมูลไว้ในหัว เพราะอ่านหนังสือผ่านตามาว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพลป.พิบูลสงคราม อัญเชิญพระแก้วมรกต ไปประดิษฐานซ่อนไว้ ในถ้ำลึกแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อทรัพย์สมบัติของบ้านเมือง จะได้พ้นจากสายตาและมือของญี่ปุ่น งานเขียนชิ้นนั้นระบุด้วยว่า เมื่อสงครามยุติลง ผู้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกต กลับมาก็คือ พระอุดมญาณโมลี หรือหลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี สะดุดชื่อหลวงปู่จันทร์ศรี พระมหาเถระ ผู้เป็นรัตตัญญู หลวงปู่จันทร์ศรี เป็นพระผู้ใหญ่สายวิปัสสนา เป็นหนึ่งในศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตตาเถระ และถ้าจำกันได้ ระหว่างหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ดับขันนั้นเอง หลวงปู่จันทร์ศรี นิมิตเห็นหลวงตามหาบัวกราบลาท่าน กระทั่งรุ่งเช้า จึงรู้ความว่า หลวงตามหาบัว ละโลกไปแล้ว ติดตาและติดใจว่า น่าจะมีคนได้สัมภาษณ์หลวงปู่จันทร์ศรี ถึงเหตุการณ์ไปอัญเชิญพระแก้วมรกต กลับมาเอาไว้ เพราะเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เพราะท่านผู้อยู่ในเหตุการณ์ยังมีชีวิตอยู่ นานไปก็จะเสียโอกาส เพราะหลวงปู่จันทร์ศรีสูงวัยมาก ปัจจุบันอายุถึง 103 ปีแล้ว นี่เป็นงานที่ยาก จะทำเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง แต่ก็ไม่มีโอกาส ที่จะได้ทำ โชคดี ศิลปวัฒนธรรม เล่มเดือนมิถุนายน 2558 นี้ ได้ตีพิมพ์งานเขียนของคุณธีรวัฒน์แสนคำ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เลย เรื่องพระแก้วมรกต ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานในถ้ำฤาษีที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ในบทความชิ้นนี้ ท่านผู้เขียนได้อ้างถึงบทความ เรื่องย้อนอดีต พระอุดมญาณโมลี อัญเชิญพระแก้วมรกต จากเพชรบูรณ์กลับกรุงเทพ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ของอาจารย์วีรยุทธ์ วงศ์อุ้ย มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือเสียงเพชร เมื่อพ.ศ. 2552 ว่า หลังจากนายกองวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กล่าวในงานเสวนา เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2551 ว่า ครั้งที่ท่านยังดำรงตำแหน่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มีพระเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง เล่าให้ท่านฟังว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พระเดชพระคุณรูปนั้น ได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ให้มาอัญเชิญพระแก้วมรกต จากถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เมืองเพชรบูรณ์ กลับไปยังกรุงเทพมหานคร นั่นทำให้ส่วนราชการ นักปราชญ์ท้องถิ่น นักวิชาการ นักการเมืองของเมืองเพชรบูรณ์ สนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพื่อยืนยันเรื่องนี้ ผู้ว่าวิลาศ ได้ยกคณะ ซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ นักวิชาการท้องถิ่น นักปราชญ์ท้องถิ่น ไปกราบนมัสการเรียนถามเรื่องนี้ จากหลวงปู่จันทร์ศรี เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2552 บทความในศิลปวัฒนธรรม อ้างถึงบทสัมภาษณ์ ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือเสียงเพชร ดังที่กล่าวว่า แม้หลวงปู่จันทร์ศรีจะสูงวัยมากแล้ว แต่ท่านเล่าให้ฟังด้วยสีหน้าอิ่มเอิบ หัวเราะ ร่าเริง และยังพูดจาฉะฉาน คล่องแคล่ว ถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ มีพระบัญชาให้หลวงพ่อ ซึ่งขณะนั้นสอบได้เปรียญธรรม4ประโยค จำพรรษาอยู่ณวัดบวรนิเวศวิหาร ให้เป็นผู้เดินทางไปอัญเชิญพระแก้วมรกต ที่ได้อัญเชิญไปประดิษฐาน อยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเดินทางออกจากกรุงเทพ ไปกับลูกศิษย์คนหนึ่ง และหม่อมเจ้าหรือหม่อมราชวงศ์ จากสำนักพระราชวังคนหนึ่ง ซึ่งจำไม่ได้ เพราะทุกคนเสียชีวิตหมดแล้ว เดินทางโดยรถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่ ไปลงที่สถานีรถไฟตะพานหิน จังหวัดพิจิตร แล้วนั่งรถยนต์ ซึ่งขณะนั้น ใช้ฟืนถ่านต้มหม้อน้ำให้เดือด เดินทางไปถึงเพชรบูรณ์ หนทางลำบากมาก บทความของคุณธีรวัฒน์ระบุว่า เมื่ออัญเชิญพระแก้วมรกต ออกมาพร้อมด้วยทรัพย์สินของมีค่าต่างๆแล้ว ได้นำขึ้นรถบรรทุก มีทหารคอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยพระอุดมญาณโมลีเล่าต่อว่า การอัญเชิญพระแก้วมรกตครั้งนี้ มีทรัพย์สินอย่างอื่นด้วย คือทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ และสมบัติอื่นๆอันมีค่าของชาติ โดยมีพิธีการอัญเชิญ มีทหารยืนเข้าแถวเป็นระเบียบ ตั้งแถวเป็นแนวยาว มีนายทหารฝรั่งต่างชาติด้วย และมีนายทหารผิวดำคล้ายๆทหารจากแอฟริการ่วมในพิธีด้วย โดยการอัญเชิญกลับในครั้งนั้น บรรทุกเดินทางโดยขบวนรถยนต์ของทางการทหารกลับกรุงเทพ ซึ่งหลวงพ่อไม่ได้กลับพร้อมขบวนรถนั้น โดยในระหว่างนั้น หลวงพ่อได้ไปพักที่วัดมหาธาตุในตัวเมืองเพชรบูรณ์ พักอยู่เป็นเวลาประมาณ7 วัน คุณธีรวัฒน์ จบบทความลงโดยบอกว่า เรื่องการอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่ถ้ำฤาษีสมบัตินั้น เป็นข้อมูลในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ไม่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติ อาจเพราะต้องการปิดข่าว เนื่องจากเพื่อความปลอดภัย ขององค์พระแก้วมรกต และทรัพย์สินอันมีค่าต่างๆของแผ่นดิน หรือเพราะไม่มีการอัญเชิญพระแก้วมรกตมา ก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่การที่พระอุดมญาณโมลี ซึ่งเป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ เป็นที่เคารพนับถือ ของพุทธศาสนิกชนทั้งปวง ยืนยันเช่นนี้ ชาวเพชรบูรณ์ก็เชื่อมั่นในข้อมูลนี้ แม้ว่ายังไม่พบหลักฐาน ทางราชการยืนยันก็ตาม ประเด็นนี้ จึงเป็นเรื่องที่ท่านผู้รู้ในพระนคร และหัวเมืองทั้งหลาย ควรจะได้ช่วยกันค้นหาคำตอบ เพื่อคลี่คลายประวัติศาสตร์ชาติ และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นต่อไป อ่านบทความนี้แล้ว อีกด้านโล่งอกว่า งานที่คิดอยากจะทำ และคงเสียดายที่ไม่มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้ มีผู้ทำไปแล้ว คือคณะตัวแทนเมืองเพชรบูรณ์ ได้ไปสัมภาษณ์หลวงปู่จันทร์ศรีมาเรียบร้อยแล้ว แต่อ่านแล้วอีกข้างก็คับอกคับใจ ที่ทำให้กลับมาค้นหา หนังสือที่เคยอ่าน และน่าเสียดายว่า ไม่ได้ถูกอ้างอยู่ในงานเขียนของคุณธีรวัฒน์ ซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือศิลปวัฒนธรรม ในครั้งนี้ด้วยอีกหน หนังสือเล่มนั้นคือ คนไทยหัวใจสยาม ทางชีวิตยามสงคราม และสันติภาพ เขียนโดยคุณสภา ปาลเสถียร ตีพิมพ์โดย สำนักพิมพ์โพสต์บุ๊ก คุณสุภาเขียนถึงเรื่องราวชีวิตของผู้คนในยุคสงครามโลก โดยได้สัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้อง และญาติมิตรของบุคคลต่างๆในช่วงนั้นทั้งสิ้น 12 คน คนหนึ่งที่คนสุภาเขียนถึง คือจอมพลป.พิบูลสงคราม และในประวัติจอมพลป.ที่คุณสภาเขียนถึง ได้กล่าวถึงการขนมหาสมบัติของชาติ ไปซ่อนไว้ในถ้ำฤาษี สมบัติซึ่งอยู่ในป่าลึกจังหวัดเพชรบูรณ์ ไว้อย่างละเอียดละออ คุณสภาเล่าถึงเรื่องนี้ว่า จอมพลป.ในชุดจอมพล ได้นำคณะขึ้นรถไฟ ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ในช่วงเช้าตรู่วันหนึ่ง ก่อนจะขึ้นรถไฟนั้น จอมพลป.ได้กราบยังหน้าโต๊ะหมู่บูชา และหมู่พระสงฆ์9รูป ที่กำลังนั่งเจริญพุทธมนต์อยู่สองข้างโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งตั้งอยู่บนชานชาลา บริเวณค่อนไปกลางขบวนรถไฟ ชั้นบนสุดของโต๊ะหมู่บูชานั้นเป็นกล่องไม้ทึบขนาด1 เมตร คูณ1 เมตรครึ่ง ภายในคือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ปกป้องราชวงศ์จักรี ให้พ้นแคล้วคลาดจากผองภัยมาตั้งแต่เมื่อเริ่มการปกครองประเทศไทย เมื่อพ.ศ. 2325 คุณสภาระบุว่า จอมพลป.มักมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มผู้ภักดีต่อกษัตริย์เป็นประจำ และถูกมองจากกลุ่มนี้ว่า ปกครองโดยพลการ มุ่งมั่นจะล้มล้างสถาบัน และพระราชอำนาจของกษัตริย์ ซึ่งขณะนั้นทรงพระเยาว์ และยังประทับศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ตอนนั้นจอมพลป.ก็กล้าตัดสินใจ นำพระแก้วมรกต และสมบัติชาติไปซ่อนไว้ในที่แห่งใหม่ด้วยตนเอง ขบวนรถไฟนั้น มีรถพ่วง 20 ตู้ แต่ละตู้จะบรรทุกลังไม้2 ลัง ในลังเหล่านั้น บรรจุอยู่ด้วยเครื่องราชกุฏภัณฑ์ ทั้งพระแสงดาบ รองพระบาทฝั่งอัญมณี และยังมีพระราชบัลลังก์ทอง พระเศวตฉัตร ของมีค่าอื่นๆ รวมทั้งทองคำแท่ง ทุกตู้จะมีทหารเฝ้าคุมอยู่4 นาย ทุกนายถูกเลือกสรรมาแล้วว่าเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทั้งสิ้น บทความคุณสภาระบุว่า ตี 2ขบวนรถไฟเที่ยวนั้น มาถึงสถานีตะพานหินจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นสถานีเดียวกัน กับที่หลวงปู่จันทร์ศรีระบุว่า ท่านก็ลงที่นั่น ตอนมาอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับ ทหารใช้เวลา2 ชั่วโมง ขนหีบมหาสมบัติเหล่านั้นขึ้นรถบรรทุก ตัวจอมพลป.เอง ขึ้นรถออสติน8แล่นผ่านทุ่ง ขึ้นไปทางเหนือ จนถึงบ้านบุ่งน้ำเต้า เข้าสู่บริเวณถ้ำฤาษี สมบัติซึ่งกว่าจะถึงตัวถ้ำต้องขึ้นบันไดไปอีกราว250 ขั้น ชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนให้ข้อมูลคุณสภาบอกว่า ตอนนั้นผู้เล่าอายุประมาณ10 ขวบ แต่จำได้ว่า เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2486 คุณลุงเล่าว่า ในความเงียบกริบ ทหารเป็นร้อยๆคน ถอดเครื่องแบบหมด ทุกคนคาดผ้าขาวม้า ทุกคนเหงื่อท่วมกาย ช่วยกันงัดเปิดลัง และขนของในลังขึ้นกระได ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับถนนถึง 20 เมตร ชาวไร่ชาวนาและเด็กหนุ่มๆแถวนั้นจำนวนมาก ถูกเกณฑ์มาช่วยให้ทำงานทหาร ทำงานเหนื่อยหลังหักนี้ให้เสร็จโดยเร็ว ซึ่งงานของชาวบ้านถูกจำกัดอยู่แค่งานตรงภาคพื้นดินเท่านั้น ระหว่างที่ทหารยืนเรียงรายควบคุมและดูแลทุกขั้นตอนอย่างใกล้ชิด และการที่ต้องให้คนนุ่งเหลือแต่ผ้าขาวม้า ก็เพื่อตัดความคิดที่จะหยิบฉวยสิ่งล่อใจทั้งหลาย และเพื่อลบล้างความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจค้นร่างกายกันทุกวัน ทุกคนต้องทำงานหนักอย่างรวดเร็ว ก่อนที่สายตรวจญี่ปุ่น ซึ่งมักจะบินโฉบผ่านเพชรบูรณ์ ประมาณเวลา 9 นาฬิกาจะรู้แก่วเข้า ปฏิบัติการทองคำดำเนินการต่อ กระทั่งแล้วเสร็จในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2487 นั่นหมายความว่าน่าจะมีการขนสมบัติไปเก็บไว้ที่ถ้ำแห่งนั้นหลายเที่ยวและหลายครั้ง คุณสภาระบุว่าเมื่อหมอกควันของสงครามพัดผ่านไป ก็มีการไปอัญเชิญพระแก้วมรกตและสมบัติชาติกลับคืน คราวนี้ไม่ต้องกลัวคนรู้ จึงจัดเป็นขบวนรถบรรทุกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไปรอรับคณะที่สถานีรถไฟตะพานหิน เพียบพร้อมไปด้วยเจ้าพนักงานจากสำนักพระราชวัง และสำนักนายกรัฐมนตรี และยังคุ้มครองด้วยกองทหารเต็มอัตรา ต่อไปด้วยพิธีตองโออาในกรุงเทพ ในส่วนพระแก้วมรกตนั้น สมเด็จพระสังฆราชเจ้า มีพระบัญชาให้หลวงปู่จันทร์ศรีจันททีโป ซึ่งต่อมาเป็นพระอุดมญาณโมลี แห่งวัดโพธิสมภาร จังหวัดอุดรธานี เป็นตัวแทนของพระองค์ท่าน เดินทางไปเป็นสักขีพยาน และทำพิธีอัญเชิญพระแก้วมรกตจากถ้ำที่ประดิษฐานชั่วคราว กลับมาถึงกรุงเทพ ซึ่งต้องนับเป็นพิธีที่เปี่ยมด้วยศรัทธาที่สุดที่ท่านเคยปฏิบัติมา และท่านมักเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ถึงประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอันลืมไม่ลงในครั้งนี้ ท่านชอบเล่าว่ามีเจ้าอาวาสสักกี่คน ที่ได้มีโอกาสทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดของประเทศ นับเป็นนาทีที่ทำให้ได้คิดถึงความต่ำต้อยด้อยค่าของตัวเองอย่างสุดๆ ใครสนใจปฏิปทาหลวงปู่จันทร์ศรีไปหาศึกษาดู มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกมากนัก ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ขอขอบคุณหนังสือทุกเล่ม และผู้เขียนทุกท่านที่เอ่ยอ้างมา ขอกราบนมัสการหลวงปู่จันทร์ศรีที่ท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวเอาไว้ ขอบคุณคณะผู้แทนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ไม่ทำให้ประวัติศาสตร์หายไปกับกาลเวลา หวังว่าข้อมูลที่เอามาเติมเต็มนี้ จะทำให้คนสนใจประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ